มื้อนี้เขาจะมากินซอยจุนะครับ ฉลองเพลงสัญญาหน้าฐานครบ 50,000 วิวอาหารแบบย่างหลายเลยแบบพักกับแบบพุ่นๆตะกล้องบ่ได้มุดน้ำน้ำมู
เออ
อย่างว่าคือเสือผู้เปียกน้ำมูฮะ
เออ
พูดก็ได้
ไปมุดเนี่ยไปมุดก่อนเว้ย
โอ้ ย
หาแนวสวบ โดยบ่าวรุ่งอีสานมักม่วน
สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผม มื้อนี้รายการหาแนวสวบ EP ที่เท่าไหร่
จำบ่ได้
จำบ่ได้ EP ที่5 มื้อนี้เขาจะมากินซอยจุ๊นะครับอย่างหลายเลย ฉลองเพลงสัญญาหน้าศาลเฮ้ย
หน้าฐานหน้าฐานหน้าฐาน
เพลงสัญญาหน้าฐานครบ 50,000 วิว สุดยอดเลยนะครับ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เคยฟังก็สามารถเข้าไปฟังได้ใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าสัญญาหน้าฐานบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนนะครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะครับข้างหลังโอ้ยแบบฟ้าอึมครึมแบบสุดยอดบรรยากาศดีอากาศเย็นนะครับโอเคมาเอามากินกันเลยเดี๋ยวให้ตากล้องไปตั้งกล้องแล้วก็มากินนำกันนะครับแซ่บโอเค
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอาย
ครับ
นั่งเบิ่ง
มานี่นะครับพร้อมแล้วอาหารแบบย่างหลายเลยแบบผักกับแบบพุ่นๆมีบักดินฟ้าบักกระเทียม
กระเทียม
<laughs> บักพริกมีตับมีผักขี้ริ้วนี่เนื้อสดๆนี่มีเบิดผักโหระพาอันดับแรกเขาก็แก่ข้าวกันจังหน่อย
ขาขี่กระตือ
ขาขี้กระตือจังหน่อยตามธรรมเนียมแจ่วแบบอลังการอลังการแจ่วขมแบบ ยั่วๆเฮ้ยยอด
โอ้ยมันเจ็บเลย
หนาว
มาเดี๋ยวผมจะแก้ข้าวก่อนมู
แก้หนาวหมดแล้วครับ
แก้หนาว
หนาวเลยวะ ต้องหนาวคือแต่น้องวันนี้มวนหนาวเลย
อีหนาวเห็นเลยอ่ะแบบหนาวหนาว
ตะกล้ องบ่ได้มุดน้ำน้ำมู
เออ
อย่างว่าคือเสือผู้เปียกน้ำมูฮะอย่างกว่าครับอยากเห็นตะกล้องมุดนี่
เออ
FC ว่าอยากเห็นตะกล้องมุดฮะ
หมุดก็ได้
ไปมุดเนี่ยไปมุดก่อนเว้ย
โอ้ ย คือมู
FC ว่าอยากเห็นตะกล้องมุด เออจังสี่ตัวของแท้ทีมงาน
น้ำเย็น
แก่ไป โอเคถือใจป่ะครับฮะ
ยังไม่ถึงใจเอง
ยังไม่ถือใจอีก
ยังไม่ได้อีก
โอ้ย
ว่าแล้ว
ไป FC ว่าบ่ถือใจอีกรอบนึงไว้สั่น โอ้ย ฮะ โอเคพ่อแล้ววันนี้โอเคพ่อแล้วว่าสั่น FC ว่าขึ้น
นี่ฝาก
มาแก้ข้าว กัน
เอาอยู่
เอาเลยเนาะ
ตอนนี้แก้ข้าวหน่อยนึง
เอามา
แกหนาว
มันสิว่ากันบ่ได้ นี่นะ
โอ้ยหนาวอีกวะ
หนาวแก้หนาว
หนาวเลย
แก้ข้าวเดี๋ยวขอช่วยก้อนหมูเลยได้ป่ะเนี่ย เฮ้ย
ไปแถวๆเลย มา ใครลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าม้วนเขากันป่ะ
ว่า ว่าเผา
อืม
น้ำ
เดี๋ยวเทียบผมเลย เราจะอยากจะ
ดูด้วยฮะ
จะดีป่ะ
เดี๋ยวหัวตับคือเบาเท่าบ้างกันนะ เห็นมึง เห็นมันกินแล้วเป็นตาแซ่บ เนี่ย
เนี่ย
ปลาขี้เหลวห่อตับเนี่ย
ตาหวานกันนะ เดี๋ยวลองนั่นเลยไหม
ไป
ไปดูหัวจับดิ
เนี่ย ห่อตับคือเบาเท่า
บ่ อันนี้บ้าลุง
อันนี้เบาลุงนะครับ คุยนักๆเนี่ย
เอาอ้ำเบิ่งคุยเบิ่ง
ฮะ
ดินฟ้าเครื่องบอลดินฟ้าลุง
โอ้ย
โดด
อุ้ย
ดินฟ้าเลยวะดินฟ้าคมบ่ คมบ่นะ
สุดยอดเลยครับ
ดินฟ้า
หนึ่งฟ้าไม่ให้ เพราะงั้นนะมาถึงแห แล้วไปใส่บนหนึ่ง
ปลา ปลาบอติดได้ป่ะ
มากวนปลาเรา ดูหัวตับบ่สันเขาว่า
หวานจะจ่อย
หัวตับเหมือนกันนะ อืม
กระเทียมแบบมันแค่นั้นเหรอ
ยังกูดีฮะ น้ำมันนะ
อะไรนี่
เผ็ดแต่ว่า
เฮ็ดยัง
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ
บรรยากาศก็ดีนะครับ
บรรยากาศก็ดี ฮะ ยังไงผมโดดน้ำเอา โอ้ยเอาโดดกระโดดกันโอ้โดดพี่น้องโอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
เอาทำนี่ได้โอ้สันนี่โอ้ยอย่างวะเส้นแห้ง ขอกินก่อนซะไม่ให้โดดเถอะ
ก็อยากให้เสือดำโดดน้ำบ่
ฮะให้น้องเข้มเสียอย่าน้องเข้มโดดเนี่ยโอ้ยไปโอ้ย
อยากให้เสือดำโดดน้ำ
โอ้ย ให้มึงผมกินนี่ดีเนี่ยอย่าขอหลาย โอ้ย ฮะ เอ้ยล่องโอ้ยเอาโดดโดดไอ้เบิ้ลเนี่ยสันโอ้ย ยังวะ เอาถอยมึงผมกินดีๆเนี่ยอย่าขอหลายโอ้ย
ฮะ ให้ลูกอีกแล้ว โอ้ย
พ่อแล้วครับพ่อแล้ว
เห็นแน่เอาเนี่ยโอ้เห็นแน่มา เห็นแน่ก่อน เห็นตัวอย่างเลย
บรรยากาศดีฟังเสียงน้ำไหลอยู่ข้างหลัง แบบ
มันใจเนาะ
พักยังเพิ่นเอามาให้ก็สิกินได้อยู่ตีเนาะ ไม่ค่อยกิน
ผ้าคีริ้วห่อตับ
ที่เรียกหัวตับ
แต่ผมไม่คือผ้าคีริ้วห่อท้อง
เคยได้ยินแต่ผักขี้เหลืองหัวท้องว่าเดียว
โอ้ เจ็บ มีคนรู้นะเพียรนะ ตับยังวะ ตับหวานตอน
ฮะ
สีเหลือง
ได้ยินว่าอันเพลงสัญญาหน้าฐานนี่เวอร์ชันเร็วเอาอีหลีครับ ฮะบ่เชื่อ อยากเห็นเต้นในเบิ่งได้ท่านเอามาเต้นให้เขาเบิ่งแน่เต้นให้ FC เบิ่งนะ
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจัง
โอเคครับนี่แหละประมาณนี้แหละครับผม ก็ประมาณนี้แหละมา
เผ็ดแห้งวะ น้ำจิ้มน้ำขอน้ำนะ
แซ่บเข้านะ แซ่บแห้ง ทั้งจับทั้งเผ็ด ในรสชาติมันจะกาก็ดีสุดยอด
เออเผ็ดเลย คุณแห้งเลยเผ็ดเลย
ฝนมันบดลิ้นปานบ่ไหลเลยไงอด
โอ้
เอาครับจุ
ของดีของดี พี่น้องทั้งหลายมามวนน้ำกันนี่
นี่โอ้เราได้ปลา
ของแซ่บอีสาน
ของแซ่บอีสานครับผมจุเลย
มีทั้งบกทั้งน้ำ
จูป้าอยู่ปะ
เฮ้ยมาเลย
อันนี้เรามาตึกแหอยู่หันนะ แบบ น้ำไหล
เอาชิมเอาจาก
ฝนตกดิน
โอ้ย ตามมาไหม
ครับจุเลยครับจวดจวด
นี่แห้ง ขอทานผัก คุยผักน้ำนี่
สุดยอด
ผัก ดินป่าก็มี เทียมก็มี
สุดยอดครับผม
โอ้ยจะเผ็ดตัวยอดเลยป่ะแซ่บเผ็ดต้องแซ่บ
แซ่บ
บ่เผ็ดบ่แซ่บอีดีล่ะ
ตับครับตับ
ตับหวานก็มี
คุยแล้วครับ
ขอบคุณหลาย ครับ
ครับผม
ครับผม
มาพี่ผมมองก่อน
โอ้ ย
ไว้เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลงก่อน
บมนี้
เอาไอ้
บมนี้แดดเธอ
นะพี่
หน้าเดียวโอ้ยเผ็ด โอ้ยโบยไหม ตับหวานยังบ่วะที่ตอนบ่
นั่งหลัง
แต่ละครั้งเลย
แต่วันน้องสนใจไหม
คักเลย ดูละ เผ็ดแล้วพอแล้ว
เบิดบ่นี่เฮา
เบิดแล้ว
โอ้หลายๆกินเหลือซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายอยู่นะซื้อมาหลายคนเนาะ
ไป
แต่ว่าก็กินได้เรื่อยๆอยู่ เบิดบ่นี่ สูสี
สุดยอด
เฮ้ย เอาอันนี้ล้างน้ำมีผู้ใดเหี่ยวบ่นี่เหี่ยวไหลลงมาบ่นี่
อ่ะกันจะไม่จะอายแล้วน้องนี่ต้องกัน
เอาบ่ มามาซอยจุ๊มา
มาซอยจุ๊มา มาจุกันเสียพี่เดียว ทักอีเลย
สวยเลย
มันกินฝ่าโอ้ยทัก
พี่ตะวันตับเบิดตับก็พอกินเร็วเบิด
ครับ มาเฮ้ยย่ามาเฮ้ย มาว่าเป็นบ่โอ้โหเนี่ยทำ
เป็น
คิดว่าเป็นได้ไงวะ ขอท่าวะเสียไป
วันสิบ่เบิดเบิดอยู่เลยเต็มถาดเลยบางหันนี่
ว่า
วันสิบ่เบิดเออ เบิดเลย
เสียขาดงานไม่ขาดเลย มาดีครับดีครับ
เฮ็ดจังหวังเลย เฮ็ดดีวะ
เฮ็ดตะกี้แย่แตกเพื่อนละเฮ็ดกันในบ้านแล้วเพื่อนเดียวเลย
ฮะ
เฮ็ดบางนึงลูกประเทศด้วยบางนึง
เอาละครับพี่น้องเบิดละสำหรับแค่คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละ นี่ละสบาย สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เป็นเวลา 3 ปีละเดนอ
เออแสบครับจ้ากินว่าเป็นยาได้เลย
ลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามา